วันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลยราชกุมาร เสด็จไปถวายสักการะ
สมเด็จพระสังฆราช
เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ
สกลมหาสังฆปรินายกณ
วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม การนี้ทรงบำเพ็ญพระกุศล ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทรงสนทนาธรรม และทรงสดับพระโอวาท ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ทรงรับพระราชทานถวายวิสัชนา สนองพระปุจฉา โอกาสนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ทรงอบรมแนวทาง การเจริญสมาธิถวายแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลยราชกุมาร และทรงอบรมแนวทาง การเจริญสมาธิ ประทานเป็นภาษาอังกฤษ แก่พระ